ที่นี่เกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ชวนคุณแม่มากี่ครั้งก็ไม่มา แม่กลัวการข้ามฟาก นั่งเรือข้ามฟาก แต่ตอนนี้คุณแม่เป็นแฟนคลับของคุณพศิน เป็นนักพูดเกี่ยวกับธรรมะ แม่ก็เลยเอาวะ นั่งเรือข้ามไปเลย ไปที่ร้านคาเฟ่บ้านดำประณตกัน นี่ก็ฝั่งแผ่นดินใหญ่นะ ก็สวยเลย
เขาขนทรายลูก
เกาะเกร็ดก็เป็น เป็นเกาะนะ อยู่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากไป คนละสามบาท ที่เกาะก็มีทั้งที่ร่มแล้วก็ที่แจ้ง ก็พกร่มพกหมวกมาด้วยก็ได้ วันนี้ก็บรรยากาศแบบแดดนิดหน่อย มีนิดนึง เหมือนฝนตก แดดก็มีอากาศอบอ้าว แล้วก็รีบเดินเลยไปถึงร้านให้เร็วที่สุด
โอ้ยอย่ารัดคอ
พอขึ้นฝั่งแล้วก็เจอวัดเดินเลี้ยวซ้าย เดินไปนิดเดียวก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าร้านบ้านดำประณตที่ร้านก็จัดน่ารักเลย บ้านดำประณตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โอ้โห หกสิบกว่าปีแล้ว หกสิบสองปีแล้วเนาะ หกสิบห้าสิ โอ้โห ยาวนาน บ้านดำประณตก็คือจะออกโทนโทนสีดำ ทะมึนทะมึน ลูกถาม ทำไมมันมืดจังเลย น่ากลัว อ่า เป็นการจัดแต่งร้านที่สวยงามนะลูก แบบนี้ต้องมีทั้งสวย ทั้งมืด ทั้งสว่าง ก็แล้วแต่คนจะออกแบบ นี่น้ำที่เราสั่ง วันนี้ไม่สั่งกาแฟนะ เขาบอกคั่วกลางก็คิดว่าโอ๊ยต้องขมแน่เลยก็ไม่เอา เราสั่งเป็นช็อกโกแลตมัทฉะ
ดอกไม้กินได้ไหมเนี่ยลูก
อร่อยมาก มัทฉะที่นี่อร่อยมาก ช็อกโกแลตก็อร่อย เค้กก็อร่อย โอ้อร่อยทุกอย่างเลย บรรยากาศก็วันอย่างเงี้ย ดี บรรยากาศดีเลย คุณแม่มาหาแฟนคลับ เออ คุณแม่เป็นแฟนคลับของคุณพระสิน คุณพระสิน คุณพระสินก็อยู่ข้างบน
เดี๋ยวถ่ายให้แป๊บนึงรอ
ก็เป็นกำลังคุยเรื่องธรรมะกับลูกค้าคนอื่นอยู่
ฮะ ได้ลูกกินแล้วจะผ่อง ผ่องผิวสดใส ผิวเป็นประกาย
บรรยากาศบนเกาะเกร็ดก็มีคนมาเรื่อยๆ มีร้านค้าขายของเหมือนตลาดทั่วไปอ่ะ มีของกิน มีเสื้อผ้า มีของน่ารักน่ารักของจุกจิก มีต้นไม้ มีขนมเยอะเลย ก็มาเดินได้ นี่เรากินข้าวเที่ยงที่ร้านข้าวแช่คุณแดง
เขาแช่
ร้านอาหารบนเกาะก็มีเยอะเลยนะ เดินเข้าไปเรื่อยๆก็จะมีร้านอาหารเยอะเลย ก็เลือกดูได้
หนูดูของจริงเลยลูก หนูระวังตกข้างๆ หนูระวังตกน้ำนะ เดินตรงๆนะลูก ขอบคุณค่ะมีค่ะ ค่ะ กินได้ยังถ่ายรูปเสร็จยัง ยังไง ขนมจีน หิว
ของคนที่ที่เข้ามาตะกี้ โอ้เทศได้กินใจมาก
นักพูด นักพูด
พูดพูดต้องพูดให้เก่ง
พูดเก่ง คนก็จะเข้าใจ
พูดแล้วให้เข้าใจมาถามกันที่
ไม่เหนื่อยเลย แดดไม่ร้อนเลย
แดดไม่ร้อนเลย อากาศร้อน
แต่แดดไม่ค่อยมีโอเคนะเดินในที่ร่ม
กว่าจะสุดเป็นลม ทำท่า bye bye แล้ว bye bye เกาะเกร็ด
ๆบ๊ายบายเกาะเกร็ด
bye bye ไปแล้ว